5 เหตุผลที่ว่าทำไมการทบทวนซ้ำหลาย ๆ วันจึงดีกว่า การทบทวนหลาย ๆ ครั้งในวันเดียว 1. ป้องกันการลืมตามธรรมชาติ สมองของเราจะเริ่มลืมข้อมูลอย่างรวดเร็ว หลังจากเรียนรู้ครั้งแรก ถ้าเราทบทวนเนื้อหาหลังจากการเกือบลืม จะทำให้สมองยิ่งจดจำข้อมูลนั้นได้ยาวนานขึ้น ถ้าทบทวนหลายรอบในวันเดียว สมองยังไม่เริ่มลืมจะทำให้ไม่เกิดการฝึกจำใหม่จริง ๆ ถ้าทบทวนเว้นวัน สมองต้องพยายามดึงข้อมูลที่เกือบลืมกลับมาทำให้ความจำแข็งแรงขึ้น 2. กระตุ้นการทำงานของสมองอย่างมีประสิทธิภาพ การทบทวนแบบเว้นระยะทำให้สมองทำงานในระดับที่หนักพอดี เพื่อดึงข้อมูลเก่าออกมา ช่วยสร้างการเชื่อมโยงระยะยาว 3. ลดภาระการเรียนรู้ การเรียนซ้ำหลาย ๆ ครั้งในวันเดียว จะทำให้สมองล้าและเก็บข้อมูลได้น้อยลง ถ้าเว้นช่วง สมองจะได้พัก แล้วกลับมาพร้อมเรียนรู้รอบใหม่ได้ดีขึ้น 4. ใช้หลักการ consolidation การประมวลผลข้อมูลในสมอง สมองต้องใช้เวลาจัดเก็บข้อมูลใหม่ในระหว่างการนอนหลับและพักผ่อน การทบทวนหลาย ๆ วัน เปิดโอกาสให้สมองประมวลผลและจัดระบบความรู้ได้ลึกกว่า 5. มีผลวิจัยยืนยัน งานวิจัยจำนวนมากพบว่า ทบทวนแบบเว้นวันดีกว่า แม้เวลารวมจะเท่ากัน สรุป การทบทวนหลาย ๆ วันทำให้สมองลืมเลือนบางส่วน จึงจำเป็นต้องดึงข้อมูลกลับมาใหม่ ส่งผลให้มีการเก็บข้อมูลที่ยาวนานขึ้น การทบทวนซ้ำๆในวันเดียว คือการเรียนซ้ำในระยะสั้น แต่ไม่เกิดการฝึกจำที่แท้จริง